สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้วันที่สามแล้วใช่ไหมครับ
นะคะ
นี่ไข่เค็มหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แป้งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ครัวแม่แป้งวันนี้จะพาทำไข่เค็มกันนะคะ ไปดูอุปกรณ์เลยนะคะ มีไข่เป็ด น้ำส้มสายชู เกลือและน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เราอันดับแรกเราจะเอานาเอาไข่เป็ดนะคะ ไปแช่ในน้ำส้มสายชูเนาะ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ก็คือเราจะทิ้งไว้มันน้ำน้ำส้มมันไม่ท่วมไข่ เราจะทิ้งไว้ด้านละ สิบ นาทีพอนะคะ ทิ้งไว้นะ จัดระเบียบให้ดีนะคะ ค่ะ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สิบ นาทีนะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับนะคะ ก็คือที่เราใช้ไข่ไปแช่น้ำส้มสายชูเพื่อให้เปลือกไข่มันบางลงนะคะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว เราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับทั้งหมดเลยนะคะ คือแช่ให้เปลือกไข่มันบาง แล้วก็เวลาเราเอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ มันจะทำให้ไข่มันเค็มเร็วมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เรากลับกลับให้เรียบร้อยนะ ทุกฟองเลยนะคะ เห็นไหมคะ เปลือกไข่มันจะเริ่มมี มัน มัน มันจะเริ่มมี อ่า เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเปื่อยออก ผิวข้างนอกไข่อะค่ะ มันจะเปื่อยออกมา เรียบร้อย กลับนะคะ มันเป็น อ่า เนี่ยค่ะ ผิวยุ่ยออกมาแล้ว ผิวด้านนอกนะคะ ก็เหมือนเป็นการทำความสะอาดเปลือกไข่ไปในตัวด้วยนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็เอาไข่ที่แช่น้ำส้มเนี่ย มาล้างนะคะ เอาไปล้างน้ำออกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ ล้างน้ำแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำมา เป็นไงบ้างคะ ผิวสวยขึ้นไหมคะ สวยและเนียนขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูล้างเรียบร้อยแล้วไปแช่น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือก็คือเป็นเกลือกับน้ำที่เราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาต้มใส่กันนะคะ ใน น้ำหนึ่งลิตรกับเกลือครึ่งกิโลนะคะ ต้มให้เกลือละลายแล้วเราก็เอาไข่เป็ดนะคะ ไข่หย่อนลงไปนะ หย่อนเบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่จะแตกก่อน หย่อนไปทีละฟองทีละฟองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไข่มันจะลอยน้ำเนาะ เดี๋ยวเราหาอะไรมาทับไข่นะ ให้ไข่มันจมน้ำแล้วเราก็เอาฝามาปิดทิ้งไว้นะคะ สามวัน สูตรนี้คือ สามวัน ไข่เค็มกำลังพอดีเลยนะคะ ไข่ขาวจะไม่เค็มมาก คือเค็มกำลังพอดีอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สามวันจะเป็นไง วันนี้วันที่สามแล้วใช่ไหมครับ
นะคะ
นี่ไข่เค็มหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ อ่า โอเค
ต้องเอาบอกไข่อะ
จะไปต้มนะ เราจะเอาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ มันเป็นไข่เค็มดิบนะ เดี๋ยวเราจะไปต้มนะ
เป็นแบบนี้
เพื่อถนอมอาหารไว้กินเนาะ เราก็นำไข่เค็มนะคะ ไปต้มในน้ำเดือดทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ สำหรับใครที่จะนำเอาเฉพาะไข่แดงไปทำยำ ไข่แดงหรือส้มตำอะไรก็ไม่ต้องเอาไปต้มค่ะ แยกไข่นำไข่แดงแล้วไปนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะหน้าตาต้มเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ผ่าครึ่งออกมาเนื้อข้างในก็จะมีแบบน้ำเยิ้มๆนิดหนึ่งนะคะ เราสามารถเอาไปทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเป็นทำยำไข่เค็มก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่แป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันค่ะว่าแม่แป้งจะพาทำอะไรบ้าง บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ